สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นโดนๆสำหรับเดือนแห่งความรักนี้นะครับสำหรับคนรักเกมทุกๆคนครับผมทาง Deva's Natural ของเรานะครับ ใจดีจัดให้นะครับ leadtek GeForce นะครับของเรานะครับนำมาลดราคานะครับสำหรับเดือนแห่งความรักทุกรุ่นนะครับ รับรองว่าโดนใจคนเล่นเกมแน่นอนครับ มาดูราคานะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกครับ gtx 650 ครับผม2จิกนะครับ จากราคาเดิมนะครับราคาอยู่ที่ 4,000 กว่าบาท 5,000 นะครับ ตอนนี้นะครับเราขายอยู่ที่เพียงแค่ 3,582 บาทครับผม ตัวต่อไปตัว gtx 760 2จิกครับผม จากราคาเดิมเกือบหมื่นนะครับ ตอนนี้เราขายเพียงแค่ 7,722 บาทครับผม ตัวนี้ gtx 770 ครับ2จิกเหมือนกันครับ ตัวนี้จากราคาเดิมที่ 16,000 กว่าบาทนะครับ เราลดเหลือเพียงแค่ไม่ถึงหมื่นครับ 9,882 บาทเท่านั้นครับผม โดนแน่นอนครับ ตัวต่อไปครับ gtx 780 นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ถือว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัวท็อปนี่จะเป็น 780 Ti ตัวนี้ gtx 780 นะครับ3จิก ราคาจาก 20,000 กว่าบาทนะครับ เราขายเพียงแค่ 15,552 บาทครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวที่แรงที่สุด 780 Ti นะครับผม ตัวนี้อยากให้ผู้ที่สนใจนะครับ โทรศัพท์เข้ามาสอบถามดีกว่าครับ โทรศัพท์เข้ามาติดต่อฝ่ายขายเราได้ทุกคนนะครับ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนะครับผม หรือถ้าเกิดไม่อยากโทรนะครับ เล่น Facebook อยู่แล้ว สามารถเข้าไปดูรายละเอียด หรือว่าสอบถามผ่านทาง Facebook ได้นะครับ ที่ Deva's Natural FanPage ครับผม หรือถ้าเกิดว่า อยู่หน้าเว็บไซต์นะครับ เข้าไปดูที่ www.thai3dshop.com ก็สามารถรู้รายละเอียดของสินค้าของเราทั้งหมดได้เช่นกัน แต่ถ้าใครนะครับอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปถามสอบถามได้ตามร้านค้าได้เลยนะครับ โปรดระบุว่า gtx geforce นะครับจาก leadtek นะครับผมรับรองครับได้โปรโมชั่นโดนๆอย่างนี้แน่นอนครับผม สำหรับโปรโมชั่นครั้งนี้นะครับ ก็คงจบลงเพียงแค่นี้ เราจะเจอกันกับโปรโมชั่นโดนๆในเดือนต่อไปครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ